นี่คือ raid ที่เกือบหลับแต่กลับมาได้ที่แท้จริงครับ บอกเลยว่าเจอแต่พวกเซตเต็มทั้งนั้นนะครับ และนัวอยู่ที่เดียวด้วยนะครับ คือแถวๆหน้าห้องคู่นะครับ ในด่าน Armory อีกเช่นเคย วันนี้มาลงในโหมด Forbidden Zone อีกแล้วนะครับ 300,000 ที่ว่ากันว่าตึงที่สุดนะครับ ไม่ได้ตึงเพราะคนนะ ตึงเพราะ hack นี่แหละ บอกเลยว่า raid เนี้ยมันและนัวมากๆนะครับ เป็น raid ที่ผมเกือบทำลายสถิติมูลค่าการออก raid ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมต้องเจอกับอะไร แล้วก็ผมจะออกได้เท่าไหร่นะครับผมไปดูที่ raid นี้กันเลย
ไปเล่นมาบัญชีลูกค้าเงินตก
M ละ100คือให้เฉพาะกระสุนที่ของแดงเป็นของเราทั้งหมด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงเปิดศึกเลย
ลั่นลั่นลั่น
ยิงเลย
เหรอ กดเลย
ใครกิน LP อ่ะ
ไม่ใช่ผมนะ
เดี๋ยวถ่าย
อยู่บนหัวผมเลยเนี่ยกิน LP เนี่ย
What the fuck
โอ้ย
มีใครจะเอาดาวเทียมไหมครับ
โอเสีย
ไหนท่านดาวเทียม โอ้โหเอาหมดอ่ะ
ผมกิน LP นะ
โอ้ยมีคนไฟให้เรียบร้อยแล้วด้วย
ของแดงหรือเปล่า
โอ้โหพี่ของเล็ก3ช่อง
อยากขึ้นว่ะ ใจมันร้อนรุ่ม
ขึ้นนำเลย
ปกติก็นำตลอด
นี่มีคนกิน LP นะ
ไม่มีเงิน
แถวแถวห้อง conference
เก็บเสียงด้วยครับ ชั้นสองน่าจะมีคนเหรอ ลอง เปิดประตูหน่อยได้ปะ เอ้ยมีคน
ตายตายตาย
หน้าประตูหน้าประตู
ไม่ใช่ กองร้องอ่ะ โอ้เมื่อกี้ผมได้เสียงมันร้อง
อีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เดี๋ยวปาเน็ตให้ปาเน็ตให้
ผมได้เสียงอะไรร้องผมนึกว่ามันโดนระเบิดตายมัน ยืนอยู่บนนั้น
นี้มา ไอห้อง corner มา
ล็อก corner อยู่ เอเจเอเจตายตายตาย
ล็อกทีนะพี่ผมตาย
ผมเติมกระสุนแป๊บนึง ต้องเติมใส่แม็ก
ไอ้เหี้ยไม่ได้ระเบิดมานี่หว่า
ผมมีระเบิดนะ
ข้างล่างก็มานะข้างล่างก็มีนะดักอยู่
ห้องเชื่อมเคลียร์ห้องเชื่อมเคลียร์ห้องเชื่อมเคลียร์ห้องคู่เคลียร์
ข้างล่างบันไดอ่ะระวังนะครับดัก
ซ้ายหรือขวาลำใด
ขวา ตรงบันไดคู่
ผมเอาของเพื่อนมาใส่เอ้ยไม่ได้ป่ะผมก็เฮ้ยแต่ผมเล่น VS แทนได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้ SJ
มีแม็กให้อยู่แม็กนึงถ้าเล่นแล้วก็ถ้าออกได้ก็ฝากนะผมไปละ
SP6 นี่มัน
เรียก
ลุงไม่ท็อปนี่หว่า
อืมลูกอีก
ต่อสาม
บันไดแดง ไดแดงขึ้น บันไดกลางก็ขึ้นบันไดกลางก็ขึ้น
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
ในกลางใต้หนึ่ง
ผมล็อกไกลผมล็อกไกลผมล็อกแดง ผมยืม SJ ศพที่พี่ยิงตายมาเล่นก่อนนะ
ได้เอาไปเลยเอาไปเลยไปกันเอาไปกัน เฮ้ย สมเนียมตายได้ไงเนี่ย
พี่มีคนกำเนิดอะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยผมจะตาย บันไดแดงบันไดกลางข้างล่าง มาละ
เดี๋ยวเปิดประตูตรงนี้หน่อยได้ไหมเปิดแล้ววิ่งออกมาเลย มี หมวกขาวหมวกขาว มันลมแก๊สเรา ตายตายหมวกขาวตาย บันไดกลางบันไดกลางบันไดกลาง ต้องเอา
เข้ามาก่อนพี่เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
พยายามอยู่ เรียบร้อยกูตาย ต้องออกมาเอามันอะออกไปเอาอีกประตูหนึ่งก็ได้อย่าชุบตรงนี้
ชุบได้พี่ชุบได้พี่มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น
ปิงศูนย์นะเนี่ย ปิงศูนย์นะเนี่ย
ปิงผม 16อ่ะ
ปิงพี่ศูนย์ว่ะ มาเนี่ย โอ้ยกูจะโดนความตายตอนนี้ เฮล
อ้าวมันปาระเบิดตายอ่ะ
เอ
มีศพตายอยู่อ่ะ
อ เอาละเช็ด
ไอ้เนี่ยผมจะตาย ผมโดนลมควันจะตายอ่ะ
พี่เนี่ยจะตาย คือถ้าเราผ่าตัดไปเรายังไม่ตายใช่ไหม บอทจะเข้ามา บอทจะเข้ามาบอทจะเข้ามาล็อกอย่าตายนะ นี่ไง
แม่งลมควัน
เข้ามาตายละเข้ามาตายละปิดตัวหน่อย จะขอผ่าตัดโอเค เชื่อถ้าแล้วผมไม่พีคไอตัวเวนนั่นกูตายแน่ มาอีกแล้ว เลือดเยอะไหมถ้าเลือดเยอะไปเคลียร์บอทให้หน่อย ผมแดงอีก4 จุดอะเอ้ยผมต้องผ่าอีก4 จุด <laughs> เราจะอิ่มเราจะอิ่ม
ไอ้เหี้ยกระสุน
หายใจออกแล้วตอนนี้ โอ้ my god แล้วผมยิงเซตอวกาศตายอีกหนึ่งไงประเด็นคือ เอาละเพื่อนจะเอาของอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนช่วยกัน save ให้
ไม่ถึง
บันไดขึ้นมาอีกแล้วบอทนี่มันแบบ วันๆมันไม่มีการมีงานทำหรอวะ หือ
หมดแล้วไงเหลือแค่นี้
มึงจะถูกอย่างเดียวกูปั๊มยาได้ยินเสียงกันใหญ่ เพื่อนอยู่ศพนี้นะครับฝ่ายหยิบนาทีแต่ว่า SJ เอาไปเลย
โอเคครับ
ถือว่าช่วยกันแบกของเพื่อนเดี๋ยวผมยก SJ ให้เลย มูลค่า300,000เป็นรายการอะไรวะ โอ้โห วันๆไม่ทำอะไร เอาไม่อะไม่อะ เรามีเวลาไม่เยอะ ทำไม ใช่ไหมตัวนี้ปัน
เอ๊ะผมเอา M61 อ้าวตัวนี้พี่ก็ฆ่าเนี่ย
แล้วไปข้ามตอนไหนอะ
สองตัวเนี่ย
เนตเหรอ โอ้โห M61 กูจะรั่ว ตัวแรกเหรออ๋อนี่คือตัวแรกใช่ไหมโอเค เคลียร์บอทเคลียร์บอท บอทไม่อยู่ไหนวะ ผมจะเก็บนี่มา ตอนปาเนตเหรอ จำอะไรไม่ได้ เจแม็ก10เลยเหรอลูกพี่ เอาละเรามีเวลาไม่เยอะ เร็วเข้าเร่งมือ ไม่ใครฆ่า อ๋อศพฟรี
พี่ฆ่าอันเนี้ยพี่ฆ่าพี่ก็10เนี่ย
เอาไปเลยฮะเอาไปเลยผมเก็บไม่ไหวแล้วแฟลทำไมมันแพง มันแพงอะไรมันแพงไอตัวต่อนี่เหรอเอามาเลย
5 นาที
เราต้องไปเก็บของตรงไหนอีกวะชัด ตัวแบบอย่างอ้วนตุ๊บ เก็บ SJ ถือ FL ใช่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  มันมาตายหาอะไรกันตรงนี้เยอะแยะมากมายนะทุกคนนะ เราออกที่ไหนรอ basement ด้วย ดู ใครเขาค่อยๆย่องมาตอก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  นี่ไง นี่ไง หาแต่เรื่องหาแต่ราววันๆ
อันนี้ตาสุดท้ายพี่จะไปแล้วใช่ปะ
อยู่นิ่งๆเป็นไหม S ตัว SJ หนึ่งตัวคือเพื่อนเก็บไปแล้วครับ ไอ้ตรง corner เก็บหมดหรือยังอ่ะ
เซฟกลางยังไม่ได้เปิด
เฮ้ย ไปเลยผมขอได้ปะล่ะ
เอาเลยเอาเลย
ทิ้งไว้ก่อน ไม่ได้ลุ้น ไม่ได้ลุ้นเลย ทำไมกระสุนทองเดี๋ยวนี้มันหายากขึ้นวะ ปกติมันจะหาง่ายกว่านี้ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าถ้าเป็น M16 อะโอกาสกระสุนทองเยอะ จากประสบการณ์เลยผมแทบไม่เคยเจอ M16 ลูกม่วงอะเชื่อผมปะจากประสบการณ์ตรง คุณต้องจัดจานแล้วนะเชฟ เหลือเวลาอีก2 นาทีทราบครับเชฟ เหลือเวลากี่นาที บอกผมไม่ชื่นใจ
1 นาทีครึ่ง
ทัน โอเค ไปแล้วดีกว่าพอโลภมากล่ามหาย วัยรุ่น100 โล again let's go เอาละเรารอดกันหมดเฉย เฮ้ยเราใช้ว่ารอดกันหมดได้ไงวะ เพื่อนเราตายไป2 What 4 ล้านเลย อู้ เกือบทำลายสถิตินะแต่ว่าเป็นฟูลเลทที่มันอยู่